สวัสดีครับ เย็นนี้ก๊อกก๊อกนิวจะพาชมสวนหย่อมนะครับ สวนพอเพียงเล็กๆน้อยๆที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของก๊อกก๊อกนิวเนี่ยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก๊อกก๊อกนิวเองก็ได้ถอนหญ้านะครับ ตรงบริเวณนั้นนะครับด้านหน้านะครับ ตรงมุมนั้นนะครับ ได้ถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่า ก๊อกก๊อกนิวได้ปลูกอะไรไว้บ้างนะครับ นี่ในกระถางนี้นะครับในกระถางที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับนี่ กำลังแตกหน่อขึ้นมาเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ คือในเดือนนี้เนี่ยนะครับ ถ้า ดอกกระเจียวเนี่ยถ้าเราปลูกเดือนนี้เนี่ยเราก็จะได้กินนะครับใน เดือนหน้านะครับ ปลูกไม่นานนะครับ ก็ได้กินแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นดอกกระเจียวพันธุ์เกษตรนะครับ จะไม่เหมือนดอกกระเจียวที่อยู่ในป่าอยู่ในโคกนะครับ อันนี้จะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ หวานกรอบอร่อยครับก๊อกก๊อกนิวเองก็ นอกจากปลูกไว้สวนแล้วก็เอามาปลูกไว้ที่บ้านเป็นไม้ประดับนะครับ โดยใส่ล้อรถเนี่ยนะครับ ก็กำลังแทงหน่อขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ทุกกระถางนะครับ ก็จะมี ดอกกระเจียวอยู่ด้วยทุกกระถางนะครับ พร้อมกับบัวดินแล้วก็ฮกหลงนะครับ เป็นไม้ประดับคู่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูมุมนั้นนะครับ มุมที่ก๊อกก๊อกนิวถอนหญ้าไปเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ดูมุมนี้นะครับก๊อกก๊อกนิวปลูกไว้ใส่ไว้กระถางเห็นไหมครับ ดอกกระเจียวเริ่ม เป็นดอกขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ เป็นดอกขึ้นมาแล้วนะครับ ดอกขนาดนี้กำลังกินเลยนะครับ หวานกรอบอร่อยนะครับ เราเอาไปทอดก็ได้นะครับ ชุบแป้งทอดนะครับนี่เอาดอกนะไปชุบแป้งทอดนะครับ หรือว่าเอาดอกสดๆเนี่ยนะครับ ไปกินกับน้ำพริกก็ได้ กินกับส้มตำกินกับลาบกับก้อย กินกับป่นได้หมดนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปนึ่งให้สุก หรือว่าเอาไปลวกก็ได้นะครับ ครับกินได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับกำลังแทงหน่อออกมาเห็นไหมครับ นี่ครับ พอเข้าฤดูฝนแล้ว ดอกกระเจียวก็จะเริ่มแทงหน่อออกมานะครับ นี่ครับ นี่เป็นดอกออกมาด้วย ดอกที่ออกมาก่อนต้นนี่เขาเรียกว่าดอกดินนะครับ นี่ครับ พอหน้าแล้งต้นดอกกระเจียวมันก็จะตายนะครับ จะตายลงหัวเหมือนขิงนะครับ คราวนี้พอถึงฤดูฝนมามันก็จะเริ่มแทงดอกขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นไหมครับนี่กำลังแทงขึ้นมาเลยเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวดอกอ่อนๆเนี่ยนะครับ นี่ดอกกระเจียวนะครับ แทงมาจากในดิน อันนี้ก็หน่อดอกกระเจียวนะครับ อันนี้ก็หน่อใหญ่ที่เกิดขึ้น นั่นแหละครับ นี่ทุกที่บริเวณนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยนะครับ ของกินอันนี้ก็หน่อดอกกระเจียวนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นฮกหลงเป็นไม้ประดับปลูกแซมกัน อันนี้ก็เป็น watercress นะครับ เห็นไหมครับนะดอกกระเจียว นี่ครับ ดอกกระเจียวนะครับ นี่ดอกกระเจียวนี่ครับกำลังแทงขึ้นมาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีลอกนะครับ อีลอก แล้วก็เป็นต้นผักหวานป่าเห็นไหมครับ อีลอกเนี่ยกำลังเป็นฝักนะครับ เนี่ย ถ้ามันสุกแล้วแก่แล้วเราก็เอาไปขยายพันธุ์ปลูกต่อได้นะครับ ในอีลอกครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับ บริเวณนี้ที่ก๊อกก๊อกนิวถอนหญ้าไปวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตามเนี้ยก็จะปลูกดอกกระเจียวไว้ทั้งนั้นเลยนะครับกำลังแทงขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย มีดอกกระเจียวกับบัวดินนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ บัวดินก็มีหลากหลายสี ถ้าเกิดขึ้นมานี้จะสวยงามมากครับ บัวดินนี่ก็จะเป็นดอกไม้ฤดูฝนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดอกกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้แตกมาหลายหน่อเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหน่อขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อ เอ้ยหนึ่งดอกนะครับนี่ดอกครับ นี่ครับ นี่กำลังแทงหน่อขึ้นมาครับนี่หน่อดอกกระเจียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ในวงล้อนี่วงล้อมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือดอกกระเจียวนะครับ แล้วก็บัวดินนะครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่ อันนี้คือบริเวณนี้ก็ประมาณ10อันนั้น 2.55 เมตร 5 เมตร 5 คูณ 2 ประมาณ 10 ตารางเมตรครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะปลูกหลักๆ ก็มีผักหวานป่าเห็นไหมครับ นี่ FC ครับ ผักหวานป่า อันนี้เป็นผักหวานบ้าน ครับ อันนี้ผักหวานป่าข้างในนู้นก็ผักหวานป่าเห็นไหมครับนู่นอยู่ใน นี่ตรงนี้ก็ผักหวานป่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผักหวานป่านะครับ อันนี้ก็เป็น watercress นะครับ กินมันๆได้เลยนะครับ เอามาทำสลัดได้นะครับ นี่ เอามาผัดก็ได้นะครับ watercress เนี่ยนะครับ อร่อยนะครับ เป็นผักที่แบบ เป็นผักที่แบบดีมากๆเลยนะครับสำหรับสุขคนรักสุขภาพนะครับ watercress เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่านะครับนี่ ครับ ต้นผักหวานป่า ผักหวานป่าอยู่นี่ประมาณ20ต้นนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ในกระถางนี่ก็คือดอกกระเจียวทั้งนั้นนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งอันนี้ก็เป็นพริกนะครับ เป็นพริกนี่ครับ นี่ครับ ในล้อรถนี่ก็ จะมีดอกกระเจียวเห็นไหมครับกำลังแทงหน่อขึ้นมา ดอกกระเจียวทุกวงล้อเลย แล้วทุกวงล้อนี่ก็จะมีบัวดินแต่ละสีแต่ละสีอยู่ด้วยนะครับ เพิ่งตัดยอดออกเพื่อว่าจะให้เป็นดอกนะครับ นี่ครับ นี่ ดอกกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ เนี่ยกำลังแทงหน่อขึ้นมานะครับ นี่ครับจะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ก็จะ เป็นดอกในช่วงหน้าฝนนะครับเนี่ยจะแทงหน่อออกมา ส่วนหน้าแล้งนี่เรารดน้ำยังไงก็ไม่เกิดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่มันจะเก็บสะสมอาหารไว้ในหัวนะครับนี่ก็จะปลูกประดับไว้หน้าบ้านแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็นบัวดินนะครับกับดอกกระเจียวอยู่ด้วยกันคือสวยด้วยแล้วก็กินได้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำให้เสียเปล่าเห็นไหมครับนี่เลยอันนี้ก็เป็นดอก เห็นไหมครับนี่ ดอกดินนะครับเกิดแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวนะครับเกิดดอกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ในกระถางที่เรียงกันอยู่นี่ก็คือกระถางดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกอย่างเราก็ต้องปลูก ไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนเรานะครับเรามีกินในครัวเรือนเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับนี่แหละครับก็คือ บริเวณสวนพอเพียงเล็กๆน้อยๆที่หน้าบ้านของก๊อกก๊อกนิวนะครับ นี่ผักหวานป่านะครับตรงนั้นก็เป็นผักหวานบ้านนะครับนี่ครับ ผักหวานป่าครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดช่วง ให้เกิดเต็มที่นะครับประมาณเดือนหน้านะครับหน่อก็จะเกิดขึ้นแบบว่าเต็มที่เลยนะครับ หน่อจะเกิดเต็มที่เลยนะครับหน่อของดอกกระเจียวเนี่ยแล้วก็ดอกก็จะออกเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวก๊อกก๊อกนิวก็จะ ถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับบริเวณ นี้นะครับคือเราพยายามเน้นที่ว่าสวยด้วยกินได้ด้วยนะครับ คือทำเป็นสวนพอเพียงนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับสวยด้วยกินได้ด้วยนะครับเอาของกินมาปลูกเป็น ไม้ประดับนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยด้วยกินได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับก็คือ สวนพอเพียงนะครับน้อยๆที่หน้าบ้านของก๊อกก๊อกนิวนะครับ